เมื่อลูกมืออีได้อีกเลย ทิมได้ลง
เอาตอนฉีดลงท้องก่อน แล่นไปตามเส้นตามเอ็น มานี่มาเจอหมูหมู อันนี้มันเป็นมุ้งเก่ามัน โอ้มันเห็ดเป็นผงคักเลย เจอสองหั่งแล้วเขามาชน เบิ่งคือฝนสิตก เลาะมานี่เจอหั่งหมูสองสามหั่ง เจอแต่หั่งมัน แต่กระโตมันทันได้เจออยู่ ต้นหมากอย่างอื่น คือบ่มีฮอยอิหยังกินเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตามนี่ออกไปแล้วมัน พอถูกเลาะ อ้อมแถวดงนี่ หลายรอบเลย ตวนไปตวนมาอยู่ บ่เจอหยัง เจอแต่มุ้งมัน แต่บ่เจอโตมัน อ่ะตอนนี้ก็ กลับมาฮอดบอนแล้วทุกคน กลับมาก็มาต้มหนอนี่แหละ <laughs> เป็นผู้ชายมักหนอนี่ หน่อไม้หน่อไม้ แต่ว่าพันแอดนี่จัก อันนั้นหรือบ่ จักได้หรือบ่นะจักมานหรือบ่คือบ่ได้ยินเสียงเลย พวกสัตว์ป่ามันบ่ค่อยออกเลย เฮาไปคือบ่ค่อยเจอ จักมันเป็นอะไร หรือว่าเป็นนำคนบ่มานบ่ นี่ก็จะคือฝนสิตกมาอีกเลยทางใดนี่ฝนตกตกแล้วก็เซา สมคำว่าบ่นี้ได้ มาป่าหน้าฝนได้กินแต่หน่อไม้ มันแม่นคัก มื้อนี้สำว่ากระหอกก็บ่เจอเลย ตั้งใจว่าสิยิงกระหอก กระหอกก็บ่เห็นเลย บัดมื้อเฮาบ่สนใจมันน่ะ เห็นดีแท้เด้ มาฮอดบอลแล้วก็ต้มมันนี่ ต้มนอไว้ ฝนก็มาพอดีตอนนี้ฮะวู้ โอ้ ฟ้าแนดเพิ่นก็หาก็มาฮอดตรงใดนี่ แต่ว่ามานได้ มื้อนี้ ฟ้าแนดเพิ่นได้ก็หอกสองโต โอ้มานเนาะมื้อนี้เนาะ
เออเนี่ยมันแต่เราไป้เอากระเหาะได้แล้วนะกระเหาะ
โอ อ่า
ถ้าแต่ว่ามีเอามันโอ้เจอลายได้มันนี้เป็นซิปปลายพนะ
ก็หอกกันได้
เออ
มันกินมากันยังนะ
มันเลยกินมากมันมาล้นตุ๊บตับตับนั่นแหละ
เออหมากใหญ่ๆนะฮะ
เออมาอีกใหญ่
โอ้
แต่ได้มีเจอ
เอาแต่ว่ามัน
มีเจอยังเลย
บ่เจอกระหอกก็บ่เจอมื้อนี้ฮะว่าตั้งใจว่าจะยิงกระหอกแต่บ่เจอกระหอกเลย
เบิ่ง นี่ว่า เบิ่งจากการแต่งตัวมาพลาดแล้วในพลาดนะ ชกหมกข่าวเขาป่าโอ้ยก็เหาะเห็นก็พบมาแล้ว
<laughs> มันปบแล้ว <laughs> แต่ว่าบ่ได้ยินเสียงมันเลยได้
บ่พลาดแล้ว
ปกติ
มันมันได้ห้องเลยก็เหาะนะ
ปกตินั่นไฟน่ะยังเจอแต่ละมือที่ว่าเฮาบ่อยากยิงมันน่ะนะ
เออ
อ่ายังเจอคันยิงกับก้าวอะไรอยู่
แสดงว่า
ครับ บัดมือนี้เฮาตั้งใจไปใส่มันหรอบ่เจอเลยโอ้ย
หมดพักแล้ว
แล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
หมดน้ำยาเลย
หมดพักแล้ว
<laughs> นี่อันเฮามันต้องเอาโตมันไปบ่เป็นนี่ ตัวนี้ มีแต่หนองามๆ เดี๋ยวเราต้มน้ำแล้วก็มาเขาก่อนเพราะว่าเขาเฮาหมดละ ที่แรกเราว่าสิเดินทางกลับมื้อนี้แหละทุกคนแต่ว่า กลับบ่ได้ ถ้าฝนตกซ้ำนี่ฮะ อยู่ห้วยนะเกือบเต็มพังเลยแต่ถ้าซ้ำที่ตอนเฮามาน่ะมาได้ข้ามได้มาได้สบายเลย แต่ว่าคันน้ำแห้งปานน่ะบ่กล้าข้ามคือกันเลย แบบยันมันพัดลง แต่ถ้าน้ำซ้ำตอนเฮามาน่ะสบาย บ่ยันแต่นะ อันนี้ก็เฮาต้ม น้ำให้มันอุ่นๆในจักหน่อยนึงแล้วก็ เอาข้าวลง มันจังในไว้นะ เดี๋ยวมื้อนี้ มีแต่เฮ็ดกินนั่นแหละ นี่ที่ว่าพันเนี่ยเป็นไรก็หอกมา โอ้รู้สึกว่าขาดขาดสารอาหาร บ่มี <laughs> บ่มีสิทธิ์บ่มีใครตกท้อง หากะมีมื้อนี้ โอ้ ไปอยู่เนาะ ติดค่อนข้างที่จะยากนิดจังหน่อย เอา
คือเป็นแม่
อันนี้นอต้มตัวนี้ นี่ นอขาวๆโอ้ยหลายคนก็มักนอขาวๆนี่แหละ
คือเรื่องไทยเอามองคือมองว่าจะซื้อไปเฮ้ยนักจะชื่อมองแต่
มองไม่ใช่โบอันนั้นเลย โบเป็นตาเลย
คือ
อ่า อ้าวนี่ อันนี้แกงอันนะ เดี๋ยวจีพริกก่อน จีพริกตำแจว รู้สึกว่า เริ่มสั่นเลย เมื่อเช้านี่ก็กินข้าวปั่นหนึ่งกับเกลือ เอากู แล้วก็ออกไป ตอนนี้บูแมน น่าเลยจะคำเลย
สามโมงสี่โมงนะ
สามสี่โมง
ธรรมดาเลย
จำ
อยู่
จำจำกินข้าวมื้อละเทื่อ <laughs> ปานนั้นสิให้อ้วนมันบ่อ้วนเลย
ออกกำลังกายตลอด
ออกกำลังกายย่าง
ยัง
กินข้าวแล้วย่าง บ่ได้มีหยังดอกย่างอยู่ตลอด
ได้วิ่งอยู่นี่เป็นเกมมาอยู่นี่
มันต้องมีเนาะ
ยังโดดเข้าจะเธอแบบว่า
แม่น เพราะว่าแต่ก่อนก็ยังเจอ
ความพยายาม
แต่คิดว่า มันต้องมีจักมือมือใดมือหนึ่งที่ว่าเราสิเจอมัน เจอแบบจ้าๆนะบางที ปั๊บมันก็ย่างมาแบบปั๊บประสบไปเลยก็ ง่าย แม่น
จะเป็นยังไงก็ไม่รู้
จังใดก็ต้อง
เนี่ย
ฟังเพลงก๊อตจักรพันธ์ไว้ก่อน ต้องมีสักวัน บ่มือใดก็มือหนึ่งนะมันต้องเป็นของเรา
เยอะลึกแห้งมามันลึก
โอ้ที่ตำแจ่วเนาะ
เจียวกินกับน้ำมันต้มเลย
เบิ่งกระเทียมนี่จนออกงอกเลย
มัน
<laughs> ยังบ่มีหยังใส่อยู่
มันมีมีแนวใส่
<laughs> โพดโพแล้ว
อ่า เอา
ถ้าเบิ่งกันเนาะ มันต้องมันต้องมีนะจักมือเนาะ
ต้องมีสักวันแหละ
เออมันเป็นไปบ่ได้ดอกสิบ่เจอจักดีนี่
ที่เจอ
ไปยามใดก็เจอแต่ห้อยกับขี้นี่ <laughs> มันได้ได้
ขี้มันก็ไปเห็นเห็นแต่ห้อย
เออ
มันมีขี้ได้ใช่แต่ห้อยมันนั่นแหละ
เออแม่นเลย เป็นตาหน่ายเลย ฮะจังใดก็ตาม เราต้องพยายามเติมอีก แต่ก็
อ๋อ
เลาะนี่ถือว่าสุดเย็กอีหลีได้
พยายาม
มารอบนี้ครับแบบ
เฮาไม่ได้เลาะกลางคืนกลางคืนเฮาไม่ได้เลาะ
แต่ยังแต่กลางคืนเนาะ เราทันได้ไปเลาะคือว่าแหละไปเลาะบ่ได้แล้ว
นอน
ฝนก็มาฝนกลางคืนนะ ฝนตกอีหลี เมื่อคืนนี่ก็จนสอดแจ้งตกนะ มันบ่แม่นว่าธรรมดา ถ้าฝนบ่ตกพอไปเลาะอยู่มีเปอร์เซ็นต์ที่สิเจอแบบ บ่แม่นเท่าว่าหมูดอกสัตว์แนวอื่นนำ
อืม จบความพวกนั้นไปก็เจอ
ในมื้อแลงคันว่าบ่ตกก็ไปนำกันมื้อแลง
เฮาไปเลาะ
อย่าไปสองคน
เลาะขึ้นถึง
แต่มาเนี่ยเขายังท่านนั้นได้ไปนำกันจากเถื่อได้เนี่ยมีแต่ไปเลาะผู้เดียว ไปเลาะ มืออัน ขึ้น ตอนนั้น ก่อนฝนสิตกนะก็เลาะลงไปหลุมนะก็ ไปก็ไปเจอสัตว์ใหญ่มันไหล อย่างตำลังกงเลงตรงเลงตรงเลงอยู่ห้วย
ตบได้บ่
ปุ๊บเลย <laughs> กันได้ตัวน่ะเสือซ้ำสิกิน บ่หมดซ้ำ
เอามือผมมาได้แล้วสองคนนั่น
เออบ่ไหวดอกเนาะ
อืมเอามือบ่ไหวแล้ว ยางแห้งแล้วมันกรอบ เอาถ้ามันเย็นนะครับต่ำแล้ว
เด้ ใช่บ่เนี่ย
ปลาใช่ไหม คือเห็นมะนาว
มีนะ อืม
คือเรากินกับไม้ต้ม
เนาะ
กินมัน เจ็บไปได้ ประเดะเท่าชื่อ กู คนละที่
อืม อ้าวจบไปแล้วซอง แจ่วนี่กินกับ หน่อไม้ต้ม เดี๋ยวจะหน่อยขังขึ้นถ้าเขาสุกก่อน เขาก็ค่อนข้างที่จะยากในจักหน่อยละเพราะว่า อันนั้นขนาดเลย พื้นเปียก เขาสุกละ เอาในขางก่อนบัดนี้
มันได้ลุ้น
เอาไกลได้ อดใจรออีกหน่อยหนึ่ง <laughs> หิวเข่าเลยหิวเข่าแห้งเลยนะ อืมเด้สุกแล้ว โอ้ใส่เครื่องงอมแงมเนี่ยคักนะ มันออกสมๆในจักหน่อยหนึ่ง อ้าย โอ้รสชาติดีขนาดเลย อืม สุกแล้วสุกแล้ว
พร้อมแล้ว
โอ้เด้อ หากะเห็น หากะเห็นตอนสี่มานี่
จับมือ สองสามมือ
สองมือสามมือแล้วเนี่ย อืม
คือน้ำหวานนะ
อืม อ่ะ อืม
ฮ้อนๆเลย
แกงกระหอก แจ่วต้มหน่อไม้โอ้
สมบูรณ์อยู่ดิ
เออสมบูรณ์ได้รอบนี้เนาะ อ่าโอเคแล้วสำนี้
คนทำพอดีไม่ได้กินนะมันมายามนี้
อืมแม่นได้ อ๋อเดี๋ยว มาได้มาได้กินข้าวนำกันโอ้ย ถือว่าสมบูรณ์มาเนี่ย หากจังได้ก็ยัง แซ่บนี่ก็คือนอนี่นะ อืม เอา เอาตอนฉีดลงท้องก่อน อืม
เป็นไต้ไปน้ำยากหรือเปล่า
โอ้ย แล่นไปตามเส้นตามเอ็น นะครับนอนใหม่เนาะ
ก็กิน
แซ่บด้วย
กินดูแล้วก็ไปเลย เห็นกินเธอนึงแช่
ข้าวห่อนแกงห่อน แจ่วเผ็ด
อืม
โอ้
ไม่ขอบ
อืม